สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ชลบุรีแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้จะมาอัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ดูนะ ไม่ใหม่หรอกบอนสี เลี้ยงมานานแล้วนะคะคุณผู้ชมเอาไว้เป็นแม่พันธุ์กำลังสวยเลยค่ะคุณผู้ชม มาดูกันสวยจังเลย นี่ต้นแรกเลยดูดิความภูมิใจของหนูเลยดู <laughs> สวยปะล่ำปะเหลือเนาะงามขนาดเลยดูโอ้ยหนูอยากอวดเด้อ <laughs> ดู ความสุขของคนเลี้ยงบอนสีค่ะคุณผู้ชมนี่อันนี้หนุมานอันนี้หนุมานอมพระพรานะคะคุณผู้ชมนี่เขามีหูอยู่ใต้ใบด้วยนะตระกูลหนุมานเนี่ยเขาจะมีหูอยู่ใต้ใบทุกหนุมานเลยนะคะคุณผู้ชมเขาสวยมากเลยดูดิความภูมิใจของหนู หนูจะเล่าให้ฟังนะเมื่อก่อนหนูหัดเล่นบอนสีใหม่ๆคุณผู้ชม หนูสั่งบอนสีมาจากเพจนะสั่งบอนสีอ่ามันก็คละมานะ เขาบอกว่ามี อะไรบ้างเยอะแยะไปหมดนะ หนูสั่งมาเจ็ดหัวเจ็ดหัวนี่รู้สึกจะเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ เริ่มเริ่มแรกที่บอนสีจะดังอะนะ เจ็ดหัว สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ที่ไหนได้พอเขาเอามาส่งให้หนูเอามาเพาะนะ มีแต่อีเหนาทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมคะ หนูก็เลยโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะเมื่อก่อนยังเล่นบอนสีไม่เป็นนะความความโง่ของหนู <laughs> เรื่องขำๆเออเดี๋ยวทีนี้หนูก็มาหัดเพาะพอเพาะเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมมันก็ออกเป็นอีเหนาหมดเลยชื่อนั้นชื่อนี้ออกมาก็เป็นอีเหนาหมดเลยก็เลยเอ๊ะทำไงดีก็เลยว่าโอ้ไหนไหนเราลองลองลองเล่นจริงๆจังๆดูซิลองศึกษาดูซิก็เลยลองมาศึกษาดูอ๋อ อันชื่อนี้ต้องเป็นแบบนี้ชื่อนี้ต้องเป็นแบบนี้ตอนนี้ก็เลยเป็นเป็นเหมือนคนบ้านะคะคุณผู้ชมเห็นบอนสีที่ไหนก็สวยสวยก็ซื้อมาซื้อมาก็หัดผ่าพอผ่าแล้วมันโตแล้วอย่างเงี้ยก็ขายแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมนี่แหละความสุขของหนูเนาะคือคือหนูคิดว่าหนูจะไม่หลอกคนอื่นเหมือนที่คนอื่นหลอกหนูนะหนูก็เลยแบบ อ่านี่แหละความซื่อสัตย์อะเนาะหนูก็เลยแบบเออ เนี่ยดูดิมันสวยมากเลยพอตอนนี้หนูมีประมาณ น่าจะร้อยกว่าต้นค่ะคุณผู้ชม ที่ว่าชื่อไม่ไม่ซ้ำกันเลยนะน่าจะเป็นร้อยกว่าต้นหนูมีเยอะมากตอนนี้นะอันที่สวยๆพอมันเห็นสวยๆแล้วหนูชื่นใจจังเลยคุณผู้ชมดูดิ มันสวยมากแล้วมันมีหูอยู่ใต้ใบนะคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ ดูดิเนี่ย อันนี้อันนี้ยิ่งใหญ่เลยเนี่ยอันอันนี้อันนี้ยิ่งโตเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย โอ้ยหนูชอบจังเลยอันนี้ดูดิมันเป็นความภูมิใจของหนูค่ะคุณผู้ชมดูดิเนาะ ตอนนี้หนูรู้จักบอนสีแล้วใครมาหลอกหนูไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> <laughs> แล้วก็มาอีกนี่มาอีกต้นหนึ่งดูดิ ต้นนี้สวยมากเลยดูดิ สวยจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าสอนรักนะคะก่อนนี้หนูอ่าพ่อค้าน่ะเขาทิม
ไอ้หลวงปู่บอก
เขาหลอกหนูว่าหลวงปู่ทิมหนูก็เอ๊ะทำไมหลวงปู่ทิมมันเป็นอย่างนี้ทำทำไมเราไปเห็นของคนอื่นทำไมมันเป็นอีกอย่างหนึ่งวะหนูก็เลยไป search ดูใน Google อ๋อเขาชื่อว่าสอนรักนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ สวยงามมากดูดิสวยเนาะหนูมีสองต้นนะคุณผู้ชมหนูมีสองต้นต้นนี้ยิ่งสวยค่ะ เขาเรียกว่าสอนรักนี่เห็นไหมต้นนี้เป็นสีชมพูเลยดูดิ กัดสีเป็นสีชมพูเลยต้นนี้แล้วก็รากเขาออกแล้วนะหนูว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่เนี่ยรากเขาออกแล้วสวยมากหนูมีสองต้นหนูชอบค่ะคุณผู้ชมหนูก็เลยมีสองต้นเลย <laughs> เลี้ยงสองต้นเลยเดี๋ยวถ้าใครอยากได้นะต้นนี้หนูจะแบ่งขายอยู่นะเนี่ยสอนรักเนี่ยดูดิเขากัดเป็นสีชมพูเลยถ้าถ้าเขาโดนแดดเขายิ่งจะเป็นสีชมพูได้มากกว่านี้นะนี่สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> นี่สอนรักนะคะคุณผู้ชมสวยเนาะ ดูดิหนูชอบจังเลยอะ่ะแล้วก็มาต่อด้วยอันนี้อันนี้ก็ยิ่งสวยค่ะคุณผู้ชมอันเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่หนูอัปเดตให้ดูใบเขาจะสูงไอ้ก้านเขาจะจะจะสูงมากนะ ตอนนั้นที่หนูอัปเดตให้ดูแต่ตอนนี้คือหนูเลี้ยงตามธรรมชาติค่ะดูดิต้นเขาแข็งแรงมากคุณผู้ชมดู อันนี้เป็นบอนกาบนะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าพระพระโมคคัลลานะนะคะคุณผู้ชมเป็นบอนกาบเขาก็จะมีแข้งประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยแข้งของเขาก็จะใหญ่เนี่ยอันนี้ใหญ่ยิ่งใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าพระโมคคัลลานะนะคะคุณผู้ชมสวยเนาะอันนี้หนูเคยมีสองต้นอีกต้นหนึ่งหนูขายให้คน ให้คนจังหวัดไหนไปแล้วนะอ่าเพื่อนของเขานะคะ หนูมีสองต้นหนูแบ่งขายต้นหนึ่งดูดิเขากัดสีคุณผู้ชมดูดิ สวยมากสวยจริงๆดูดิหนูยังไม่ผ่านะอันเนี้ยรอให้บอนสีมันรอให้บอนสีมันมันขาดตลาดเยอะๆก่อนหนูค่อยผ่า <laughs> ตอนนี้หนูยังไม่ผ่าดูดิสวยมากแล้วมันเป็นบอนหายากด้วยนะคะพระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นบอนที่หายากและเป็นชื่อชื่อเป็นมงคลด้วยนะคะคุณผู้ชมพระโมคคัลลานะ สวยมาก สวยเนาะกัดสีสวยมากเลยดูดิบอนกาบนะคะอันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชม <laughs> มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้จริงๆแล้วนะตั้งอ่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไว้นะคะคุณผู้ชมสาวสันกำแพง คือ มันหนูว่าบอนเนี่ยนะถ้าเขาจะอยู่กับใครเนี่ยเหมือนเหมือนว่าคนคนนั้นต้องต้องต้อง ต้องได้เป็นเจ้าของนะ เพราะว่าเพราะว่าบอนแต่ละต้นเนี้ยอย่างต้นเนี้ยสาวสันกำแพงนี่มีที่มานะจริงๆแล้วรุ่นตอนนั้นนะสาวสันกำแพงนี่จะราคาสูงมากนะคะคุณผู้ชมต้นนี้พอคนนี้จองไว้ เขาก็หลุดจอง พออีกคนจองไว้ก็หลุดจอง พออีกคนจองไว้ก็หลุดจองค่ะคุณผู้ชมคะ หนูก็เลยว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องขายเขาละเขาอยากอยู่กับเราแน่เลยหนูก็เลยไม่ขายนะก็เลยเอาเขาเลี้ยงไว้แต่พอเลี้ยงไว้คุณผู้ชมดูดิ ดูความสวยของเขาคุณผู้ชมสวยมากสวยจริงๆ หนูก็เลยไม่ขายแล้วตอนนี้เขาแตกกอแตกหน่อมาสามต้นแล้วนะจากตอนนั้นต้นเดียวนะคะคุณผู้ชมดูดิ แตกกอแตกหน่อมาสามต้นละดูดิ สวยมาก สาวสันกำแพงหวังได้ปีกมาอายอย่าลืมเด้อ <laughs> เนี่ยดูดิสาวสันกำแพงนะคะคุณผู้ชมคะ นี่สวยงามตามท้องเรื่องดูดิกัดสีสวยมากเนาะ ชอบจังเลยอ่ะใบใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมดู สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> โอ้ย แล้วมาต่อด้วยอันมากดูดิหนูอยากอวดอันเนี้ย <laughs> กระถางเขาใหญ่ยกจะไม่ไหวนะคะคุณผู้ชมดูดิ หนูอยากอวดอ่ะอันเนี้ยสวยมากดูดิอันนี้จอมทัพนะคะคุณผู้ชมนี่ออกลูกแล้วนะดูดิ ออกลูกแล้วสวยมากดูดิ โอ้ยหนูชอบจังเลยดูดิพอหนูเลี้ยงบอนสีถ้าเห็นเขาโตแบบเนี้ยหนูหนูมีความสุขมากคุณผู้ชม ดูดิสวยมากอันนี้จอมทัพกับคุณผู้ชมดู จอมทัพนี่ สมชื่อเขาเนาะ สมชื่อเขาเลยดูแต่แต่ละใบ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกนะเนี่ย <laughs> ดูแต่ละใบ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกเนาะ ดูดิ สวยอะสวยมากสวยจริงๆจอมทัพนะคะสมชื่อเขาเนาะคำว่าจอมทัพก็มันมันหมายถึงคำว่ายิ่งใหญ่อลังการนะคะคุณผู้ชม เนี่ยดูดิสีสันของเขาสวยงามตามท้องเรื่อง สวยจริงๆเนี่ยสามก้านกับอีกหนึ่งหลอดนะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งหนึ่งหน่อนะอันเนี้ยจอมทัพเนี่ยหนูมีแม่พันธุ์ขายนะไอ้หนูไอ้หนูมีเบบีขายนะคะคุณผู้ชมรู้สึกจะมีอยู่สองสามต้นนะ เนี่ยถ้าใครอยากได้ทักมานะจอมทัพนะ หนูมี อ่าน่าจะประมาณสัก สองหรือสามต้นนี่แหละไม่แน่ใจ เพราะตอนนั้นมันยังเล็กยังเล็กอยู่ขายไม่ได้ตอนนี้โตแล้วค่ะ เหลืออยู่สองสามต้นนะเนี่ยจอมทัพหนูมีเบบีขายนะไม่เบบีแล้วค่ะสูงประมาณเกือบคืบละ เนี่ยหนูมีขายนะคนไหนอยากได้ทักมาจอมทัพนะเนี่ยดูดิลูกของต้นนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเนี่ยพอเขาออกหน่อแบบนี้หนูก็จะแยกออกพอเขาออกหน่อแบบนี้หนูก็จะแยกออกนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู สวยมาก <coughs> แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ก่อนนี้เนี่ยขายดีมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าตะวันชิงภพนะคะคุณผู้ชม นี่ตะวันชิงภพสวยมากดูดิตอนนั้นนะขายดีมากอันนี้หนูไว้เป็นแม่พันธุ์นะอันนี้สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะเขาสวยนะ อ่าเขาจะใบใหญ่ได้เยอะกว่านี้นะคะคุณผู้ชมใบของเขาอาจจะใหญ่ได้มากกว่านี้ดูดิ สีอ่าเขาจะออกเป็นสีดำน้ำตาลนะสีดำน้ำตาลสีเลือดหมูนะคะคุณผู้ชมถ้ามองใกล้ๆนะเนี่ยเขาจะเป็นสีเลือดหมูค่ะคุณผู้ชม เนี่ยสวยมากดูดิ ใบใหญ่มากเนาะ นี่แหละคนไหนที่ไม่ไม่ค่อยชอบชอบบอนสีเปรอะเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็แล้วก็หูของเขาเนี่ยคุณผู้ชมมันจะแปลกอย่างหนึ่งหูหูหูของเขาเนี่ยจะซ้อนกันนะคะคุณผู้ชม หูของเขาจะซ้อนซ้อนกันแบบนี้นะ สวยอะดูดิหนูชอบจังเลย สวยมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เขากำลังฮิตกันค่ะคุณผู้ชมกัญชาค่ะคุณผู้ชมหนูปลูกไว้หลังบ้านสองต้นมันโตแล้วนะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูพาไปดู <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชมที่หนูจะให้คุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมค่ะ นี่ดูดิ นี่เลยกัญชานะคะคุณผู้ชมค่ะมีสองต้นที่จริงอ่ะหนูมีสามต้นนะคะคุณผู้ชมแต่หนูให้ลูกค้าไปต้นหนึ่ง เพราะก่อนนี้อ่าหนูจะเล่าให้ฟังว่าต้นกัญชาเนี่ยหนูไม่ได้ซื้อนะหนูไปส่งบอนสีให้ลูกค้าที่อำเภอบ้านบึงนะจังหวัดชลบุรีนานแล้วล่ะคุณผู้ชมหนูเขาสั่งบอนสีหนู หกพันห้าร้อย หนูก็เลยเอาบอนไปส่งเขาถึงบ้านเพราะว่าห่างจากบ้านหนูประมาณสามสิบโลหนูก็เลยบอนสีไปส่งให้เขาที่บ้านเขาเพาะไว้นะคะคุณผู้ชมเขาเลยบอกว่าอีหนูอยากได้ไหมอยากได้ก็เอาไปสิเขาบอกหนูแบบนี้นะก็ต้นเล็กๆต้นเท่าสองสองไอสูงเท่าสองนิ้วข้อนิ้วชี้เนี่ยคุณผู้ชมหนูก็เลยเอามาแยกเพาะเอาแล้วเขาโตจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แล้วบังเอิญว่าหนูเป็นโรคสะเก็ดเงินด้วยนะคะบางทีก็จะปวดตามข้อปวดตามตัวอย่างเงี้ยแต่มีคนเขาบอกหนูว่าให้ให้เด็ดเด็ดใบหนึ่งใส่แกงหรืออะไรเงี้ยมันจะช่วยช่วยชะลอการปวด ปวดข้อปวดเข่าปวดอะไรได้ด้วยนะเขาบอกว่ามันมันเป็นสมุนไพรรักษาได้หลายอย่างนะคะคุณผู้ชมคะหนูก็เลยเอาเขามาปลูกไว้ค่ะคุณผู้ชมนี่แต่เขาเขาไม่น่าจะชอบ เขาน่าจะชอบอากาศแดดนะ พอหนูเอามาไว้หลังบ้านรู้สึกว่าเขาจะเฉาหน่อยๆนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ มันมันจะเฉาหน่อยๆเขาน่าจะชอบแดดนะน่าจะชอบแสงแดดพอมาไว้หลังบ้านรู้สึกเขาจะเฉาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวหนูจะยกไปไว้หลังบ้านแล้วเนี่ย นี่กัญชาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาโตอีกหน่อยหนูเริ่มจะเอาใส่แกงละเด็ดใส่ทีละใบละใบใส่แกงแล้วนะคุณผู้ชมมีไว้สองใบมีสองต้นค่ะคุณผู้ชม นี่ตอนนี้เขาเป็นพืชเป็นพืชที่ว่าปลูกได้แล้วนะซื้อขายกันได้แล้วแต่หนูปลูกไว้ปลูกไว้รักษาโรคค่ะคุณผู้ชมคะ นี่สวยงามตามท้องเรื่อง ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าใครอยากได้บอนสีนะคะคุณผู้ชมก็เข้าไปในเพจขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมคะเข้าไปดูว่ามีบอนสีอะไรใหม่ๆบ้างหรืออยากได้บอนสีแบบไหนนะคะโทรมาหาหนูได้นะคะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชมโทรมาสอบถามได้นะว่าบอนแบบนี้ราคานี้มีไหมนะคะคุณผู้ชมคะก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะก็อย่าลืมนะคะถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยถ้า เมื่อไหร่ได้หมื่น subscribe นะคะหรือหมื่นผู้ติดตามนะคะคุณผู้ชมหนูก็จะมาแจกบอนสีต้นใหญ่นะ แจกต้นใหญ่เลยราคาหลักพันขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงถึงหนึ่งหมื่น sub นะคะหรือถึงหนึ่งหมื่นคนติดตามนะคะคุณผู้ชมกดติดตามไว้นะคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้บอนสีต้นใหญ่ๆนะคะต้นใหญ่ๆเลยเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะต้นละพันกว่าบาทเลยนะอ่าหนูจะมีแจกนะคะถ้าหนูครบ หนึ่งหมื่น sub เมื่อไหร่นะคะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ